สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม5นะคะ และเจนนี่ค่ะจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับกระบะฟอร์ดอีกหนึ่งรุ่นที่มีแคมเปญที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถกระบะที่เน้นใช้งาน แล้วก็ใช้กับครอบครัวพาไปเที่ยวได้แบบโหชิลๆกันได้ทุกที่นะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ Ford Next Gen Ranger นะคะในรุ่น XLT ซึ่งเป็นกระบะ 4 ประตูในรุ่นยกสูง มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ บอกราคาก่อนนะคะ ราคา 934,000 บาทค่ะ แต่แน่นอนนะคะ เรามีแคมเปญพิเศษรอคุณลูกค้าอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดสาขาพระราม 5 แห่งนี้นะคะ โดยเฉพาะใครที่บอกว่าเป็นสายออฟโรดนะคะ อยากออกรถแบบว่าแต่งหล่อๆ ไปลุยกันได้ทุกที่ ไม่ต้องเสียเงินแต่งแม้แต่บาทเดียวค่ะ เพราะวันนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจรุ่นนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถพร้อมแต่งเพียง 49,000 บาทค่ะฟอร์ดพระราม 5 จัดให้เลยล้อแม็กซ์หล่อๆ ขนาด 18 นิ้วเลยค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบจัดเต็มแบบยกสูงแบบเท่ๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 59,000 บาทค่ะฟอร์ดจัดให้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กซ์ขนาด 20 นิ้ว พร้อมกับชุดยกสูง 3 นิ้วด้วยค่ะ อยากจะได้แบบสปอร์ตเข้มแบบไหน หรือสายลุยนะคะที่อยากจะได้แบบยางซีรีส์ที่แบบว่านะคะเรียกว่าเป็นยางซีรีส์ที่พร้อมพาคุณลุยไปได้ทุกสถานการณ์นะคะ ทั้งการขับขี่บนถนนหรือหลังถนนค่ะ ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ หรือความพิเศษเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ สามารถที่จะเลือกรับเป็นชุดแต่งแรปเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ จะหล่อจะสปอร์ตจะเท่ขนาดไหนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ และแน่นอนนะคะ เมื่อออกรถที่นี่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ของเรา เขาก็มีข้อเสนอสุดพิเศษนะคะ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยสุดพิเศษกันอีกด้วยค่ะ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังฟรีฟิล์มเซรามิกแบบพรีเมียมด้วยนะคะเรียกว่าเป็นเกรดแบบพรีเมียมที่คุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ฟรีพรมเข้ารูปและคิ้วกันศาสตร์แท้ของศูนย์อีกด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าของแถมยังมีอีกเยอะเจนนี่จำไม่หมดนะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจกับ Ford Next Gen Ranger นะคะ รุ่น XLT รุ่นนี้แล้วแล้วก็เจอกันได้ที่โชว์รูม Ford พระราม 5 ค่ะ